สวัสดีค่ะ อยู่ในช่อง isssabithip นะคะ วันนี้เรามาพูดถึงนิทานเวตาลกันค่ะ นิทานเวตาลเป็นวรรณกรรมสันสกฤตโบราณ ซึ่งเล่าขานโดยกวีชื่อศิวทาสและได้ถูกเล่าขานกันต่อมากว่า สองพันห้าร้อย ปีมาแล้ว โครงเรื่องหลักของนิทานเรื่องนี้เป็นเรื่องการโต้ตอบปัญหาระหว่างพระวิกรมาทิตย์ กษัตริย์แห่งกรุงอุชชิยนีกับเวตาล ปีศาจที่มีร่างกายกึ่งมนุษย์กึ่งค้างคาว ซึ่งจะนำเข้าไปสู่นิทานย่อยต่างๆ ที่แทรกอยู่ในเรื่องนี้รวมถึง ยี่สิบห้า เรื่อง ลักษณะดังกล่าวคล้ายกับนิทานอาหรับราตรีหรือ หนึ่งพัน ราตรี ซึ่งเป็นนิทานชุดในซีกโลกอาหรับที่ได้รับความนิยมมากอีกชุดหนึ่ง เวตาลเป็นปีศาจชั่วร้ายพวกหนึ่ง ซึ่งหากินอยู่ในสุสานและสิงอยู่ในศพโดยทั่วไป ว่ากันถึงรูปร่างหน้าตาของเวตาลในวรรณคดีของอินเดียภาคใต้กล่าวไว้ว่า เวตาลได้รับการเคารพนับถือว่าเป็นผู้ที่มีหน้าที่ให้ความคุ้มครองดูแลประชาชนในท้องถิ่น ตั้งแต่ที่ราบสูงเด็กคานเรื่อยลงมาทางภาคใต้ เวตาลมักจะปรากฏรูปร่างเป็นมนุษย์ แต่มือและเท้าหันกลับไปในทางด้านหลัง ในตาเป็นสีลานแกมเขียว มีเส้นผมตั้งชันทั้งศีรษะ มือขวาถือไม้เท้า มือซ้ายถือหอยสัง ขณะเมื่อปรากฏตัวจะนุ่งห่มเสื้อผ้าสีเขียวทั้งชุด นั่งมาบนเสลี่ยง บางคราวก็ขี่ม้า มีภูตบริวารถือคบเพลิงแวดล้อมโดยรอบ และส่งเสียงโห่ร้องกึกก้อง รูปเคารพของเวตาลที่ใช้เป็นรูปบูชามักทำด้วยหินทาสีแดง บนส่วนยอดของแท่งหินแกะสลักเป็นรูปหน้าคน เราไปฟังที่มาของนิทานเรื่องนี้กันนะคะ ว่าเพราะเหตุใดเวตาลจึงเล่านิทานหลายๆเรื่องนี้ขึ้นมาณริมฝั่งแม่น้ำโคทาวรี มีพระมหานครแห่งหนึ่งตั้งอยู่นามว่าประดิษฐาน ที่เมืองนี้สมัยบรรพกาลมีพระราชาธิบดีองค์หนึ่งทรงนามว่าตรีวิกรมเสน ได้ครองราชย์มาด้วยความผาสุก พระองค์เป็นราชโอรสของพระเจ้าวิกรมเสน ผู้ทรงเดชานุภาพเทียบท้าววัชรินทร์ ทุกๆวันเมื่อพระราชาเสด็จออกว่าราชการณท้องพระโรงทานคำนัน จะมีนักบวชชื่อสารติศิลเข้ามาเฝ้าถวายความเคารพ แล้วถวายผลไม้ผลหนึ่งและทุกๆวัน พระราชาก็ได้ประทานผลไม้นั้นแก่ขุนคลังผู้อยู่ใกล้ชิด ให้เอาไปเก็บไว้ด้วยประการฉะนี้ กาลเวลาก็ผ่านไปนับสิบปี อยู่มาวันหนึ่งเมื่อโยคีสารติศิลเข้ามาถวายผลไม้เช่นเคย แล้วทูลลากลับไป พระราชาทรงยื่นผลไม้นั้นแก่ลิงตัวหนึ่ง ซึ่งทรงเลี้ยงไว้ในตำหนัก และหนีคนเลี้ยงเข้ามาวิ่งเล่นอยู่ในท้องพระโรง ลิงรับผลไม้แล้วเอาเข้าปากขบกัด ทำให้เปลือกผลไม้ฉีกออก ทันใดนั้นก็มีเพชรมณีอันงามและมีค่าหาไม่ได้ ร่วงตกลงมาเป็นประกายระยิบระยับ พระราชาทรงหยิบมณีเม็ดนั้นขึ้นมาพิจารณา และตรัสแก่โกษาธิบดีว่า นี่แน่ขุนคลัง เจ้าจำได้ไหมว่าข้าเคยมอบผลไม้ของโยคีให้แก่เจ้าทุกๆวัน ป่านนี้คงจะมีจำนวนมากโขอยู่ เจ้าเอาไปเก็บไว้ที่ไหนเล่า ได้ฟังรับสั่งดังนั้น ขุนคลังก็เกิดความตระหนกเป็นล้นพ้น อึกอักกราบทูลว่า ข้าแต่มหาบพิตร ขอทรงอภัยด้วยเถิด ข้าพระบาทคิดว่าเป็นผลไม้ธรรมดาก็เลยไม่ได้เอาใจใส่ ได้รับมาครั้งใดก็โยนเข้าไปในหน้าต่างท้องพระคลัง ป่านนี้จะเป็นอย่างไรก็ไม่ทราบ ข้าพระองค์ขอเปิดประตูคลังดูก่อน โกษาธิบดีกราบทูลแล้วรีบวิ่งมาที่พระคลัง เปิดประตูออกดูภายในครู่หนึ่งก็รีบกลับมาทูลว่า โอ้นฤบดี ผลไม้ดังกล่าวนั้นเน่าเปื่อยไปหมดแล้ว เหลือแต่เมล็ดคือดวงแก้วมณีกองเป็นภูเขาเหล่ากาเต็มไปหมด ส่องแสงระยิบระยับไปทั้งห้องพระเจ้าค่ะ พระราชาได้ฟังดังนั้นก็ตรัสว่า สมบัติของข้าในท้องพระคลังก็มีมากมายเหลือที่จะคณานับ ข้าจะปรารถนาอะไรกันกับอัญมณีเหล่านั้น ข้าขอมอบให้แก่เจ้าทั้งหมด เจ้าจงเอาไปเถิด วันรุ่งขึ้นเมื่อเสด็จออกท้องพระโรง ทรงทอดพระเนตรเห็นโยคีสารติศิลเข้ามาเฝ้า จึงตรัสว่า ดูก่อนมุนี ท่านมาหาเราทุกวัน เอามณีจินดาค่าควรเมืองนับไม่ถ้วนมาให้แก่เรา ท่านมีความประสงค์อะไรจงบอกมาตามจริง ถ้าท่านยังไม่บอกเรา วันนี้เราก็จะไม่รับผลไม้จากท่าน โยคีได้ฟังก็ตอบว่า ข้าพเจ้ากำลังจะประกอบมหายันพิธีอันสำคัญยิ่งอย่างหนึ่ง ซึ่งจะทำสำเร็จไม่ได้เลย ถ้าไม่ได้บุรุษสุดกล้าหาญอย่างท่านมาช่วยเหลือ ขอทรงเมตตาเถิด โอราชะ พระราชาได้ฟังก็ตรัสว่า ท่านโยคี ข้ายินดีจะช่วยเหลือท่านทุกอย่าง จะให้ทำอะไรก็บอกมาเถิด โอวิสามบดี ข้าพเจ้ายินดีนัก โยคีสานติสินกล่าว ข้าพเจ้าจะรอพระองค์อยู่ที่สุสานนอกเมือง เมื่อถึงข้างแรมคืนแรกแห่งกาลปักษ์ พระองค์จงมาพบข้าพเจ้าในเวลาค่ำ ที่บริเวณใต้ต้นไทรเถิด อย่าทรงลืมเป็นอันขาด พระราชาทรงยินยอมตรัสว่า เอาเถิด ข้าจะไปตามนัด โยคีเมื่อได้รับคำสัญญาของพระราชา ก็ทูลลากลับไปด้วยความยินดี ฝ่ายพระราชาครั้นถึงวันแรมแรกก็เสด็จออกจากวัง ทรงแต่งพระองค์อย่างรัดกุม โพกพระเศียรด้วยผ้าสีดำ ทรงเลาะเร้นไปตามทางโดยไม่มีผู้พบเห็น จนกระทั่งบรรลุถึงสุสานนอกเมืองตามที่นัดหมาย บริเวณนั้นมืดด้วยเงาแมกไม้ ในที่สุดก็มาถึงที่ใกล้จิตกาธาน อันสว่างวอมแวมด้วยไฟที่เผาไหม้ซากอสุมอยู่ บางส่วนก็เหลือเพียงโครงกระดูก และกะโหลกศีรษะเรี่ยรายอยู่ ทำให้เกิดความสะพรึงกลัวแก่ผู้พบเห็นยิ่งนัก ณ ที่นั้นมีพวกภูตและเหล่าเวตาลลอยอยู่เกลื่อน บางก็ยื้อแย่งกินศพอันชวนให้สะอิดสะเอียนเหียนราก เสียงหมาในหอนโหยหวนอยู่ในที่ใกล้เคียง เหมือนเสียงปีศาจมาหลอกหลอน จากนั้นพระราชาทรงค้นหาสำนักของโยคีสานติสินจนพบที่ใต้ต้นไทรใหญ่ อันมีรากย้อยระย้าจึงเสด็จเข้าไปหา ทรงตรัสว่า ข้ามาแล้วท่านโยคี จะให้ข้าทำอะไรเล่า เมื่อโยคีเห็นพระราชาเสด็จมาตามสัญญาก็ดีใจกล่าวว่า โอ้ราชา ข้าพเจ้าเห็นแล้วจากพระเนตรของพระองค์ว่า ทรงมีเมตตาต่อข้าพเจ้า ทรงฟังเถิด ถ้าพระองค์เสด็จจากนี้ไปทางทิศใต้ไม่ไกลนัก จะทรงพบต้นอโศกต้นหนึ่ง บนกิ่งอโศกมีศพชายคนหนึ่งแขวนอยู่ ขอให้นำศพนั้นมาให้ข้าพเจ้า นั่นแหละคืองานที่ข้าพเจ้าต้องการจะให้พระองค์ช่วยเหลือ โอมหาวีระ ทันทีที่กษัตริย์ผู้มั่นคงต่อคำสัญญาได้ยินถ้อยคำดังกล่าว ก็ทรงกล่าวแก่โยคีว่า ข้าจะทำตามคำของท่าน แล้วเสด็จไปทางทิศใต้ ครู่หนึ่งก็มาถึงที่อันอยู่ไม่ไกลจากกองไฟที่ใกล้จะมอด และเห็นต้นอโศกอยู่บริเวณนั้น บนกิ่งอโศกมีศพชายผู้หนึ่งแขวนอยู่ราวกับห้อยลงมาจากบ่าของอสูรกาย พระราชาทรงปีนต้นอโศกขึ้นไปปลดเอาศพลงมาอย่างยากเย็น แล้วเหวี่ยงมันลงบนพื้นดิน ทันทีที่ร่างนั้นกระทบแผ่นดิน มันก็หวีดร้องราวกับเจ็บปวดเต็มที พระราชาทรงคิดว่าร่างนั้นมีชีวิต ก็ปีนลงมาจากต้นอโศกเข้าประคองไว้ ทรงนวดเฟ้นร่างนั้นด้วยความกรุณา เพื่อให้คลายเจ็บ ทันใดนั้นศพก็กรีดเสียงร้องเยือกเย็นราวกับเสียงภูตผี พระราชาทรงทราบได้ทันทีว่าศพนั้นถูกเวตาลสิงอยู่ จึงถามมันว่า เจ้าหัวเราะอะไร อย่ามัวชักช้าอยู่เลย รีบไปกันเถอะ ทันใดนั้นเอง ศพที่เวตาลเข้าสิง ก็ลอยขึ้นไปห้อยอยู่บนกิ่งอโศกตามเดิม พระราชาเห็นดังนั้น ก็รีบปีนขึ้นไปดึงเอาศพนั้นลงมา แล้วเหวี่ยงขึ้นบ่า เสด็จไปอย่างรวดเร็ว ขณะที่เสด็จมาตามทาง เวตาลในร่างของศพที่พาดบ่าอยู่ ก็กล่าวแก่พระราชาว่า โอ้ราชัน ข้าจะเล่านิทานสนุกๆให้ฟังสักเรื่องหนึ่ง ระหว่างทางจะได้ไม่เบื่อ โปรดทรงสดับเถิด และเมื่อฟังแล้วอย่าได้ตรัสอะไรเลยจบที่มาของนิทานเวตาทั้ง ยี่สิบห้า เรื่องแล้วค่ะ ตอนต่อไปเรามาฟังนิทานเวตาลกันแต่ละตอนนะคะ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมและรับฟังค่ะ ขอบคุณมากนะคะ